อ้าวมากันอีกแล้วครับกับการเล่นของเล่นของพวกเรา วันนี้ก็จะเป็นเจ้ารถตักดินพอเพโท ออกมาเลยครับ อ่าอันนี้ตัวปลาหมึก อ้าวปลาหมึกไม่วิ่ง นี่ปลาฉลามโอ้ฉลามชนถอยโอ้ มันมีลูกด้วยนะครับที่อยู่ด้านหลัง ตัวนี้มันก็ไม่ยอมวิ่งนะครับไม่รู้มันเป็นอะไรเอาข้ามมันไปก่อนนี่ก็คือเจ้าไดโนเสาร์ แบบมีไฟ วัวสีแดงสไปโนซอรัส นี่จะวิ่งแบบช้าๆอ่า อ่าดูอันนี้ก็สไปโนซอรัสเหมือนกันอีกหนึ่งตัว นี่ก็รถม้าเจ้าหญิงสโนไวท์แบบชนถอย ตัวนี้ก็คือเจ้าชนถอยนะครับ เหมือนรถแม็กควีนเลยครับมีตาด้วย พวกนี้มันเป็นเจ้ารถมีชีวิตนะครับ และตัวนี้ครับ Buffalo ควายนั่นเอง นี่ก็สิงโต โอเคครับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย